อยากแนะนำตัวภาษาอังกฤษได้แบบเลิศเลิศฟังคลิปนี้ค่ะ การพูดว่า my name is ไม่ได้ผิดนะคะ แล้วจริงๆ มันก็ฟังดูทางการด้วยนะ ดังนั้นใช้ได้ตามใจชอบเลย แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยมักจะพลาดนะคะ ก็คือเวลาแนะนำตัวมักจะพูดชื่อโพล่งๆออกมาเลย ไม่มีการทักทายใดๆงั้นต่อจากนี้เปลี่ยนนะคะ ก่อนจะบอกชื่อให้พูดว่า Hi, good morning, good afternoon หรือจะ good evening ทักทายก่อน แล้วค่อยแนะนำตัว Hi everyone, my name's Anne. Nice to meet you. สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อแอนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ หรือคนไทยมักจะมีชื่อเต็มใช่ไหมคะ เราจะแนะนำตัวแบบนี้ก็ได้จะเลิศมาก Hi everyone, my name is Warinthorn, but you can just call me Anne. Nice to meet you all. สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อวรินทร์นะคะ แต่ว่าจริงๆ เรียกฉันว่าแอนเฉยๆก็ได้ค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ เฮ้ยนักเรียนมันดูสวยมันดูเลิศมากเลยนะ คลิปยังไม่จบมี EP 2 กด follow กดไลค์กันไว้ก่อน
ถ้านักเรียนอยากพูดอังกฤษได้เลิศกว่านี้แล้วก็ต้องอ่านหนังสือ